ประชาชนนำรถยนต์รถจักรยานยนต์ขึ้นมาจอดบนถนนอีกจำนวนมากรวมถึงสัตว์เลี้ยงก็ถูกนำมาผูกไว้บนถนนเส้นนี้เช่นเดียวกันครับ ไปดูภาพมุมสูงครับจะทำให้เห็นความหนาแน่นในพื้นที่อพยพบนถนนเส้นตากใบสุไหงโกลกครับ โดยประชาชนนำเต็นท์มากางริมถนนเพื่อใช้สำหรับเป็นที่หลับนอนครับระหว่างรอน้ำลดและจากการสำรวจก็พบว่ามีพื้นที่อพยพลักษณะนี้บนถนนหลายจุดในพื้นที่ของอบต.โคสิตซึ่งใช้พื้นที่ร่วมกันกับรถที่สัญจรไปมาด้วยครับ ผู้อพยพคนหนึ่งบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เธอต้องหอบลูก อพยพหนีน้ำท่วมครับขึ้นมานอนบนถนนแต่ละคืนต้องอาศัยแสงสว่างจากไฟส่องถนนครับเธออยากให้ผู้สัญจรที่ขับรถวิ่งผ่านจุดนี้ด้วยความระมัดระวังครับเพราะว่ามีเด็กหลายคนและเสียงจากรถทำให้ไม่สามารถนอนหลับได้ อยากจะให้เจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรครับ
เรื่องรถเรื่องราเนี่ยจราจรเลยพี่ ก็มีทั้งเด็กก็ไม่มันเสียวจริงๆพี่ นอนทั้งคืนไม่หลับ รถมันขับเร็ว ไม่นึกถึงใจเราบ้างที่อยู่ข้างถนนนี้ นอนไม่หลับทั้งคืนเลย นอนไม่ได้
บ้านเรือนของประชาชนที่อพยพขึ้นมาอยู่บนถนนก็จะพบว่าระดับน้ำยังท่วมสูงอยู่ครับนี่เป็นผลกระทบจากแม่น้ำโกลกล้นตลิ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ดกรมชลประทานและคณะสั่งการระดมเครื่องสูบน้ำติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อเร่งระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำในพื้นที่อำเภอตากใบผนังกั้นน้ำมูโนะอำเภอสุไหงโกลกท่อระบายน้ำแห่งที่สามบ้านยักกังอำเภอเมืองนราธิวาสหลังน้ำท่วมสูงนอกจากนี้ยังสั่งรับมือปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในอีกช่วงวันที่สามถึงห้าธันวาคมนี้ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้โครงการชลประทานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยะลาและปัตตานีเร่งระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำและคลองระบายน้ำเส้นต่างๆที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดพร้อมติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมและพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดที่พื้นที่เสี่ยงเพิ่มเติมเน้นย้ำการใช้ระบบชลประทานให้เร่งระบายน้ำอย่างเต็มศักยภาพเพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ คุณพรวดีคุณจิราชาตาครับจนถึงขณะนี้ประชาชนที่อพยพขึ้นมาอยู่บนถนนเส้นตากใบสุไหงโกลกวันนี้ยังไม่ชัดเจนและยังไม่รู้ทิศทางว่าหลังจากนี้จะสามารถกลับไปอยู่ที่บ้านได้อีกหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้หลายคนยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนที่จะกำลังจะตกในอีกช่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ